มเอ้ยเอ
ร้องแบบไทยๆด้วย
ย ไม่งามเสด็จเออ
ลุกไม่ขึ้น
เอย สะดาวเอย แม่ดอ
พี่คะ
ก
เอาดอกสั้นๆพอค่ะมันยาวไปค่ะ
สั้นเหรอ
ค่ะ
อีดอก
สั้นๆ สั้นไปค่ะพอดีพอดีอ่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แม่ดอกเอ้ย แม่ดอกเอ้ย
จ๋า
แม่ดอกใบบัวบก รูปร่างมึงเหมือนคังคก น่ารักเอย
น่ารักด้วย
แม่ดอกเอยแม่ดอกเอ้ย
ค่ะ
แม่ดอกตำแยแม่ หลังลายเป็นตุ๊กแก น่ารัก
ล่อไปสองสัตว์แล้วกู
เอ
น่ารักอีกเหรอคะ
ยแม่
ทำไม
ดอกเอ้ย แม่ดอกเอ้ย
น่ารัก
แม่ดอกผักเบี้ย
ว้าย
รูปร่างช่างเหมือนตัวเหี้ย
อะไรวะ
น่ารัก เอ
ทำไมเขาย่าว่าย่าเป็นตัวเหี้ยขำเหรอลูก
้ย ร้องได้ไหมเนี่ยลิเกเขาต้องร้อง
ขำ โอ้หนูร้องต่อได้ค่ะ
ได้เหรอ
ตีเล่นๆเลยนะคะหนูจะร้องต่อค่ะ
ลิเกมันต้อง
แฟนหนูค่ะ
เนี่ยลิเกแม่เขียวก็ชอบลำลำร้องร้อง
งามไม้
อุ้ย
อ่างเอย งามเสด็จอ่าง เอย พ่องาม สะเดา พ่อดอกเอย พ่อดอกเอย พ่อดอกจำปีหน้า มึงเหมือน
เดี๋ยว อีดอย
หนู
อีชิบหายมาวันแรกเลยมึงอะ
ทำไมอะคะ หนู
กูเล่นกับอีบวยอีบวยมันก็ไม่เป็นอย่างนี้
ก็ร้องถูกอะ เอ้า
หน้ากูน่ะ
หนูผิดตรงไหนอะ
ไม่เอาพี่ไม่ชอบดอกจำปี
พี่เรื่องมาก
เปลี่ยนดอก
มันหอมนะ
มือเดี๋ยวพอหลายวันมันเหม็นเขียว
แล้วเปลี่ยนให้ก็ได้พี่เรื่องมากเนี่ย
เปลี่ยนจำปีไม่เอา
พ่อดอกเอ้
เปลี่ยนดอกเปลี่ยนดอก
ย พ่อดอกเอ้ยพ่อดอก สีแสดหน้ามึงยาวเหมือน
นี่นะ
พี่เรื่องมากอีกแล้วสองดอกแล้วเนี่ย
กูถึงว่าไอ้คิงไม่ให้มึงมาเล่นลิเกเพราะปากมึงเป็นอย่างเงี้ย
ก็ใช่อะกูถึงไม่อยากมาก็เพราะอย่างเงี้ย
ในเมื่อมึงทำกับกูอย่างนี้
ทำไมล่ะ
อีบัดซบ
ว้าย มึงตบกูเหรอ ที่บอก มึงเนี่ยแก่แล้วแก่เลยและลิเกกัดตะเข็บ
หนูต้อง